มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่ประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน สุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ความสุข ความทุกข์ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเราคิดดี ใจเราก็เป็นสุข ใจเราคิดร้าย ใจเราก็เป็นทุกข์ ใจเรายึดมั่นถือมั่น ใจเราก็เป็นทุกข์ ใจเราผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้ รู้จักปล่อย รู้จักวาง ใจก็ว่าง เป็นอิสระ ถ้าไม่รู้จักปล่อย ไม่รู้จักวาง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ตลอดเวลา อะไรก็ของกู ของกู ของกูอยู่ ใจเราก็เป็นทุกข์ตลอดไป เพราะว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมตกอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ผันแปรอยู่ตลอด ถูกบีบ ถูกคั้นอยู่ตลอด เราจะไปยึดว่าอันนั้นเป็นของเรา อันนี้เป็นของเรา อันนั้นเป็นของเขา อันนี้เป็นของเขาไม่ได้ มีนกเขา ฝูงหนึ่งมันไปจับอยู่บนต้นไม้ มันก็เปล่งเสียงร้องบอกว่าของกู ของกู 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 ต่อมา ชาวบ้านก็เข้าไปตัดต้นไม้นั้นมาทำฟืน นกตัวนั้นมันก็ นกฝูงนั้นก็ไปบินเกาะต้นไม้อื่น แล้วก็ร้องของกู ของกูอีก ชาวบ้านชาวป่าก็พากันไปตัดต้นไม้อีก เอามาทำประโยชน์สร้างบ้านสร้างเรือน มันก็ไปต้นไม้ต้นอื่นอีกนี่เรียกให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่จะเป็นของเราตลอด มันต้องผลัดเปลี่ยนเรียกว่าสมบัติผลัดเปลี่ยนกันชม ไม่มีอะไรที่จะแน่นอนที่จะเป็นของของเรา เรียกว่าสมบัติที่แท้จริงของเราไม่มีเลย ดังนั้นคนเรานี่ ถ้ารู้จักปล่อยรู้จักวาง จิตใจก็จะว่าง จิตใจก็จะเป็นสุขเพราะว่าใจเรานี่สามารถฝึกได้ ฝึกให้โกรธก็ได้บางคนตื่นเช้าขึ้นมาก็โกรธแล้วด่าแล้ว พรุสวาทแล้ว บ่นแล้ว นินทาแล้ว นั่นเพราะอะไรเพราะว่าใจเขาหมกมุ่นอยู่กับความโกรธ อยู่กับคำนินทาว่าร้าย ด่ากันตั้งแต่เช้าแต่มืด มันก็เป็นทุกข์ มันก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดเพราะจิตใจจมปลักอยู่กับความโลภความโกรธความหลง จิตใจไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง ถ้าเรารู้จักปล่อยรู้จักวาง ความสุขความสงบก็จะเกิดขึ้นกับเรา จริงๆใจเราเนี่ยสามารถฝึกฝนอบรมได้ ฝึกให้ดีก็ได้ฝึกให้มีความเมตตาก็ได้ ฝึกให้รักก็ได้ ฝึกให้เกลียดก็ได้แต่ว่าเรื่องเกลียดเรื่องชัง เรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเนี่ย เราไม่ต้องไปฝึกมันเพราะว่ามันมีอยู่ในจิตสันดานของเรา เพียงแต่ว่าเราต้องตั้งสติให้มั่นอย่าให้มันออกมา และก็พยายามหาวิธีการที่จะทำลายมันให้ได้ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรามาฝึกใจ ให้ใจของเราเนี่ยเป็นสุข ดีกันไหม ถ้าดีกัน เราก็จะมีความเป็นสุขถ้าร้ายต่อกัน ใจเราก็จะเป็นทุกข์ไม่รู้สึกสดชื่น ไม่รู้สึกเบิกบาน ดังนั้นแต่ละวันแต่ละวันตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย พยายามคิด แต่ในเรื่องที่ดีในเรื่องที่ดีในเรื่องที่จะเป็นบุญเป็นกุศล คิดจะช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ เพียงแต่คิดเราก็มีความสุขแล้วล่ะ ยิ่งในตอนนี้ พี่น้องของเราประสบกับความทุกข์ยากลำบากน้ำท่วมหลายจังหวัดหลายที่หลายแห่ง ผู้คนทั้งหลาย ติดโควิดกันมากมายวันละเป็นหมื่นเป็นหมื่นตายวันละเป็นร้อยกว่าร้อยกว่าขึ้นไป ประเทศไทยของเรา ต้องสูญเสียประชากรไปเป็นจำนวนมากในปีนี้เจ็บไข้ได้ป่วยอีกจำนวนมาก เราก็คิดอยากจะช่วยเหลือแม้เราจะไม่มีโอกาสได้ไปช่วยแต่ว่าเราก็คิดช่วยเหลือเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ อย่างนี้ใจเราก็เป็นสุขแล้ว เพราะฉะนั้น ในวันพระวันนี้ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลาย สร้างสุขให้เกิดขึ้นกับใจ สร้างสุขให้เกิดขึ้นกับใจได้รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จัก ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น รู้จักสร้างความสงบให้เกิดขึ้นกับใจอย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่าคิดถึงเรื่องอดีตอย่ามัวเมาในอนาคตอย่าฝันอยู่ นะให้คิดถึงแต่เรื่องปัจจุบัน อดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึงให้คิดแต่ในเรื่องปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีวันข้างหน้าเราก็จะได้ดีปัจจุบันที่เรามีดีเพราะวันก่อนเราทำไว้ดี เพราะฉะนั้นทุกข์มี เพราะใจเรายึด ทุกข์ยืดเพราะใจเราอยากทุกข์มากเพราะใจเราพลอยทุกข์น้อยเพราะใจเราละ สุขทุกข์ก็อยู่ที่จิตที่ใจของเรานี่แหละ เราพยายามสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับใจของเราโดยเฉพาะสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบ ไม่ใช่สุขเพราะอาศัยอามิตร อามิตรก็คือสิ่งของวัตถุต่างๆสุขเหล่านั้นมันเป็นสุขจอมปลอมเมื่อวัตถุเหล่านั้นแตกสลายไปความทุกข์ก็จะกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นความสุขที่มั่นคงแน่นอนก็คือความสุขที่ใจเราสงบ ใจเราเพียงพอใจเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงใจที่เป็นปกตินั่นเองพยายามรักษา ภาวะปกติในจิตในใจของเราได้ อย่าให้กิเลสความเศร้าหมอง สิ่งต่างๆที่จะทำให้ใจเราร้อนรนมันครอบงำ ธรรมะสวัสดีเจริญพร